โอ๊ย แกต้องให้แม่ส่งเงินมา เพราะว่าแกมาพิงฉัน
ขอโทษด้วย
แกมาพิงฉันไม่ได้นะ ฉันลูกมีพ่อมีแม่
ขอโทษด้วย ฉันก็มีพ่อมีแม่ฉันไม่ขอพ่อกับแม่หรอกนะฉันมาขอพ่อแม่ฉันก็ต้องขอเธอสิ
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ย บ้านะอะไรกันอะ
สมองไหลแล้วเฮ้ยช่วยด้วยช่วยโกยสมองหน่อยช่วยโกยโกยสมองหน่อยโกยสมองหน่อย
เนียนเวอร์ ซบเขาเท่ากับ มี
ง่วงนอนจะพูดกับง่วง
แรงเกิน ช็อต feel แต่ไอว่าผมอยู่ยาวประมาณเนี้ยกำลังรอนะ
เหรอ
ใช่ มันดูแบบเกาหลีมากเลยอะเลิศ
เขาชอบผม
ชอบทรงผม ชอบผมชอบผมอะไร ชอบทรงผม อะไร
สมองอะไร
โอ้ยต้องอะไร ทุกคนมันเนียนมาตบผมอะรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ย ขนาดนี้แล้วแกต้องจ่ายเงินละ If you ซบ me <laughs> you have to pay uh twenty thousand dollars yay
No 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 no
no อะไร
เอ่อ if I sub you นะ
If you ซบ me
I'm ready
ready to pay
I'm ready to to pay with my heart
เอ้ยว้าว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 
เออ and my body ด้วยเอ้ย
เอ้ย
I just kidding นะ
บ้านะ
joking อ่ะ joking เล่นมุกเขาเรียกว่ามุกอะไรนะมุกอ๋อสมองอะไร
อ๋อ
สมองอะไรอีกแล้ว
งง if if you ซบ me ไง แต่ถ้า if you love me
เอ้ย
อะไร
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับรักตัวเองรักตัวเองเท่านั้นแหละครับ
ผมรออยู่นะ ผมไม่ลืมนะ
จะเอาก่อนไหมล่ะ
เอาน้ำพริก
พ่อค้า
นะ
เอาใจพ่อค้าก่อนไหมล่ะไม่ใช่ไม่ได้เป็นงานงานเนี่ยเราพูดพูดไม่ทันจบเลยอย่ามาชงอย่างนี้นะ
เอ้ย
ฉันไม่ฉันไม่ฉันไม่ใจง่ายขนาดนั้นหรอก
จริงเหรอ จริงหรือเปล่าเป็นคนที่แบบรักใครยากมากแต่ว่ารักเธอนะ
ฝึกอีกแล้ว
เธอคนนั้นที่กำลังดูอยู่อะเธอคนนั้นแหละ อ่า ไม่ต้องยิ้มหมายถึงเธอนั่นแหละ ไม่ใช่เธอ เธอนู่น
เธอน่ารักนะ
ขอบคุณนะ
ไม่ใช่เธอ
เธอชี้ไปที่ฉัน
เธอที่ดูอยู่อ่ะ
ฉันก็ดูอยู่เนี่ย
เอออย่าเพิ่งพูดดิฟังกันก่อน เธอน่ารักนะ เธอดูอยู่อ่ะคนที่ดูอยู่เธอน่ารักนะ แต่เธอชอบดื้อนะเธอถ้าเธอไปหลายด้อมนะฉันจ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 ะมาเงก เธออย่างนี้นะ
หมายถึงเขา
หมายถึงมึงอ่ะ <laughs> หยอกเล่นนะ Boss do you love no
พี่ fall in love with no one yeah
เออ
yeah
จริงๆอ่ะ เจจะบอกว่าถามว่ารักไหมรักนะ
เอ้ย
แบบแต่คือเราณณตอนนี้เรารู้สึกว่าณจุดเนี้ยที่เราทำงานด้วยกันที่เราเป็นเพื่อนกันผมรู้สึกผูกพันกับโนอึลนะว่ามันมันเป็น เป็นอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งพื้นที่เนาะอีกหนึ่ง partner มันเรียกว่าไงอ่ะมันอยู่ด้วยกันโอ้โห
ใช่ เราอยู่ด้วยกันมาก็ก็
จริงๆแม้ตอนเนี้ยจริงๆก็คืออยู่ด้วยกันมากกว่าแบบอยู่กับเพื่อนอีกอ่ะ
ใช่
ไม่ sugar daddy หัวใจเลย อืม
รักจริงไม่ได้หลอก แค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชี
เอา
ไม่พอใช้
อืม
ขาดนี้ฟ้าขอไปเลยได้ไหม
<laughs>
อุ้ยมีคนกอดผมกอดอ้าวมีคนกอดผม มือแก้มกลับมาอีกแล้ว
คนมีแก้มหน้าเด็กเออใช่นะคนมีแก้มหน้าเด็กนะ
โอ้ดี
โอ้น้อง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  เออน่ารักดีอ่ะ
อืม อุ้ยแดดส่อง
จะทำหน้าแบบ เฮ้ยหน้าเราเท่ากันเลย
หน้าเราเหมือนกันเลย
เดี๋ยวนะหนึ่งครับ
เฮ้ย ไกลมากผีผลักนะเว้ย
ทีไม่ผลักหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะผลักเองเอ้ยนี่ไง
เพราะฉันเป็นแดงบูมเมอแรง
นี่เรียนจากสถาบันอะไรเนี่ย โนอึลการละคร
ฉันจะเอาคืนเพราะว่าแกกอดฉันเยอะแล้วฉันจะกอดเธอคืน
เฮ้ยเราเราไป เราไปเที่ยวแบบ พี่คันแล่นบ้างไหม
เฮ้ยเอาว่าเอาวอล์กแบบ
เออ
พี่จองไหม
แต่จริงๆอร่อย เย็นกับน้องหน่อยนะ
ใช่
เอ๊ะ
เด้ เด้
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อุ้ย
อะไร
จะเอาหัวมาชนปากฉันเหรอ
หัวไปชนอะไร โอ้โห ก็เป็นมา
ฉันเป็นลูกมีพ่อมีแม่นะแกจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
คิดไปเองหรือเปล่า นี่ ขอพูดตรงๆนะแบบเพื่อนกันมันโนหรือเปล่ารถตู้มันก็แบบโคงเคงโคงเคง
ไม่ไม่ไม่ รถตู้มันโค้งไปข้างหน้าแกเอาเอาหัวมาชนฉัน
คิดไปเองหรือเปล่า
แกเอาหัวมาชนปากฉันแกคิดอะไรวะเนี่ย
คิดไปเองหรือเปล่า
อย่านะอย่านะ
คิดไปเองทั้งนั้น
ไอ้ท่าอีกท่าท่าไหนดี
ถ้าจะถ้าจะแย่แล้วตอนนี้
ดอกไม้บานไหม
ขอดอกไม้บ้าน โอเคทุกคนครับวันนี้เดี๋ยวผมขอพวกเราทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อนครับตอนนี้ก็
ครับผม
ไปกันต่อ
เจอกัน
ไปกันนะครับ
รอบหน้านะบายบาย
บ๊ายบายฝากแฮชแท็กด้วยนะครับตอนนี้ขึ้นอันดับหนึ่งยัง
อันดับหนึ่งในใจเธอ
ใช่ ขอแค่อย่างเดียวอันดับหนึ่งในใจ เธอ
โอ้ย
บอกแล้ว
ดูก็รู้ว่าใครมีใจ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบา ย
ทำหน้าทั้งมู่แล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย